โอ้ย แต่แซ่บขนาดจ้า อู๋ฮวกเฮา
พี่น้องเอ้ย หอมห่วยห่วย ฮ้อนห่วยห่วย ฮ้อนห่วยห่วย หอมห่วยห่วย อู๋ สวัสดีจ้า แม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel จ้ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บบักพริกกับยอดบักพริก สิเอาไปใส่อู๋ฮวก ต่อกันกับคลิปที่แล้วเนาะ ที่เฮาไปหาฮวกเนาะพี่น้องเนาะ สิเอาไปอู๋น้ำอ๊อดจอก ใส่บักพริกกับยอดกับบักพริก แล้วก็ผักอีตู่ ยอดมัน เอายอดจังซี้เด้อพี่น้อง ยอดอ่อนๆ แล้วก็เพิ่นมักกิน เอายอดจังซี้จ้ะ เด็ดยอดแบบนี้ไปใส่ อ่อนๆ นี่ แบบได้เลยแบบนี้ บักพริกเฮาก็เอาบักพริกอยู่คาต้นเฮานี่ละ เอายอดใดก็ได้ บ่เป็นหยัง ขอให้เป็นยอดอ่อนๆ ยอดจังซี้เอาได้เบิดนี่
สวัสดีจ้า
ยอดบักพริกเฮานี่ ตากล้องเพิ่นมักกินตัวจ้ะ มักกิน
แซ่บคือกันจ้า ผู้ใดสิใส่ผักอีเลิศก็ได้ แต่ว่า แม่น ยอดบักพริกเฮาหลายก็เลยว่าใส่ยอดบักพริกเนาะ มื้อนี้
เทิงบักพริกเทิงยอดมัน ยอดมันจังสิใส่ได้เบิด พี่น้องเอ้ย อ่อนๆ เอาบ่ตากล้องซ้ำนี่ แต่บาดนี้เอาหน่วยมันได้บาดนี้ มาเบิ่งหน่วยมัน หน่วยมาต้นนี้จ้ะ หน่วยพริก จากสวนเฮาเองจ้ะพี่น้อง ฮวกก็บ่ได้ซื้อ เฮาไปสอน เอาบ่ตากล้อง ซ้ำนี่ก็สิเผ็ดซ้ำ ใส่บักพริกโหลเอาเนาะ
ซ้ำนี่แม่น
ใส่บักพริกโหลเอากัดนะ ผู้ใดมักเผ็ดก็กัดเอา บักพริกหลายตัวพี่น้อง สะออน ปลูกเองกินเองจ้า บ่ได้ซื้อ
เดี๋ยวไปเก็บผักอีตู่ต่อเนาะซั่นจ้า ผักอีตู่ก็อยู่ในสวนนั่น ไปโคกหนองนาของเฮาแม่นจ้า
ต่อด้วยผักอีตู่พี่น้องปะ ต่อด้วยผักอีตู่ที่ปลูกไว้กินเองพี่น้อง
ผักอีตู่งามๆ ยอดอ่อนๆ เลยจ้ะ
จ้า ของทุกอย่างในครัวเรือนบ่ได้ซื้อเนาะตากล้องเนาะ
บ่จ้า เพราะว่าเฮาปลูกไว้โคกหนองนาแม่น้องข้าวหอม
มีเบิดจ้า ผักอีตู่ ผักอีตู่นี่ ผักอีตู่นี่น่าจะใช้งานหลายอยู่เดี๋ยวนี้ เพราะว่าตากล้องเพิ่นมัก เพิ่นมักกินผักอีตู่
แม่นจั่งสิหอมตั๊วจ้า
จ้าพี่น้อง ไฟก็ได้ที่แล้ว สิพามาอู๋ฮวก วิธีอู๋ฮวกทางภาคอีสานบ้านเฮา Nhongpong Channel ใส่ขี้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ตอนใส่ขี้บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮ็ดเบิ่งตอนอู๋โลด ไฟก็ได้ที่แล้ว แล้วก็ใส่ขี้เรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำใส่พอจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พออุจุเด้อ ค้างไฟได้เลย ไฟเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ แม่น้องข้าวหอมสิปรุงไปเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าบ่อยากคนหลายหั้นนะ บักพริกนี่บ่ได้ตำเด้อจ้ะ ลางคนก็ตำ อันนี้สิบ่ตำ สิหัก หักเคิ่งเป็นบักพริกหลอ ผู้ใดมักก็กิน ผู้ใดบ่มักก็บ่กิน หลายเติบอยู่เด้ ตากล้อง พริกก็มันก็บ่เผ็ดดอกเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้
เฮาบ่ได้ตำ
แม่น เฮาบ่ได้ตำ
ถ้ามักเผ็ดก็จั่งกัด กัดเม็ดมันโลดจ้ะ
แม่น เฮาก็สิใส่เกลือจักหน่อยพี่น้อง อู๋ของเฮานี่ เกลือจักหน่อย ปลายช้อนนิดหน่อยเฮา พอจะเพิ่มความกลมกล่อม มันสิได้แซ่บจ้ะ บ่มีหยังหลายมากมายจ้ะ แล้วก็ขาดบ่ได้ อูมามิ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายหลาย ฟ้าวคน คราวหนึ่ง แล้วก็ปลาแดก ปลาแดกเฮาใส่ เวลาใช้งานก็ใส่เป็นกระปุกคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย จ้ะ มาเป็นกระปุกกระปุก โอ้ กลิ่น กลิ่นแฮงพี่น้อง บ่วง เอาสองบ่วงก็พอนะตากล้อง เพราะว่ามันสิเค็ม เพราะว่าเฮาใส่เกลือไปแล้วนะว่าหั่น
จ้ะ
ก็ส่ำนี้เด้พี่น้อง เขาเอิ้นอู๋ อู๋จนน้ำมันแห้งมันลดแล้วจั่งสิเอาผักอีตู่ใส่บาดนี้ เอามาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
ยอดบักพริกเนาะ
แม่นจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกัน มีกะปูนำจ้า ฟดเออๆ เลยพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุด ก็คือผักอีตู่กับใบอัน
ใบบักพริกอ่อนเนาะจ้ะ ยอดบักพริก
ใส่นำกัน แล้วก็ปรุงเลยเด้อพี่น้องนี่ เพราะว่ามันสุกแล้ว เพิ่นว่าฮวกเนี่ยมันบ่ได้เฮ็ดเหิงหั้นนะจ้ะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย กลิ่นเตะจมูกแบบสมัยที่เฮาเป็นเด็กน้อยเลยจ้ะ แม่น้องข้าวหอม
นี่
กินแบบตอนเฮาเป็นเด็กเลย
น้ำสิหลายจักหน่อยอยู่ก็บ่เป็นหยัง เอาขึ้นแล้วเหรอเด้นี่พี่น้อง ไฟแฮงจ้ะ
น้ำหลายเพราะว่าแบ่งกันหลายคนนะจ้ะ มื้อนี้อ้ายน้องหลายคนก็เลยว่าเอาน้ำใส่หลายแน่ แต่แซ่บขนาดจ้ะ อู๋ฮวกเฮา
พี่น้องเอ้ย หอมห่วยห่วย ฮ้อนห่วยห่วย ฮ้อนห่วยห่วย หอมห่วยห่วย อู เขาเอิ้นอู แต่ว่าบังเอิญอันลวงเอาน้ำใส่หลาย พี่น้องหอมสิซิม ขอซิมจักหน่อยแหน่เด้อจ้ะ แซ่บบ่ ฮ้อนๆ อื้อหือ แซ่บ แซ่บบ่แม่น เพราะว่าบ่ต้องปรุงอีกแล้ว อู๋ฮวก
อู๋ฮวกแรกของปีเนาะจ้ะพี่น้อง
จ้า
แม่น้องหอมใส่น้ำหลาย
จักหน่อย
จักหน่อย เพราะว่าแบ่งกัน
หลายครัวเรือน
สี่ครัวนะจ้ะ ฮวกแรกก็เลยเอาอันแบ่งกันกินนะจ้ะ ปกติเฮาก็เฮ็ดน้ำน้อยกว่านี้อยู่ แต่ว่า
จ้า
หลายคนกินเผื่ออยากซด ผู้ใดอยากซดนะจ้ะ
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นอูเด้อจ้ะเด้อ จ้า
หอมขนาด
หอมบ่ตากล้อง หอมเนาะ
หอม หอมผักอีตู่
แม่น หอมห่วยๆ
แล้วก็
อยู่
กินแบบสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเลยจ้ะ จ้า สมัยอันพ่อแม่เฮาเคยเฮ็ดให้กินตอนยังน้อย
ตอนเฮายังน้อยๆ เนาะตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะ
จ้า คลิปสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ แม่น้องหอมฝากไว้คือเก่านี่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel นี่เด้อจ้า แม่น้องหอมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนคือเก่าจ้าพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า อู๋ฮวกจ้าพี่น้อง ฮ้อนๆ เลยจ้า
อุ่นข้าวต่อก่อนนะ มื้อแลง